สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานจักรวาลจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผย สถานการณ์ในช่วงเวลาวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะฮะ คริสต์มาสอีฟพอดี จากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ และใครที่สนใจนะฮะ ตัวสร้อยกำไลนะครับ Amethyst นะฮะ งาน handmade นะครับ ผมส่งจากสหรัฐอเมริกานะฮะ ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ เช่นเดียวกันนะครับ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ต่อไปราศีธนูนะฮะ โอเค ช่วงเวลานี้นะฮะ connection ระหว่างตัวคุณ partner และความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณนะครับ คุณได้ Nine of Swords The Hierophant และ King of Wands ในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองพยายามพยายามอะไรสักอย่างหนึ่งในขณะที่ partner ของคุณนิ่งเงียบนะฮะ เก็บข้อมูลแล้วก็เฉยๆกับสถานการณ์ที่คุณทำอยู่ เป็นช่วงเวลาที่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> เอ๊ะหมอ ใช่เหรอความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่ครับ ในสถานการณ์นี้นะฮะ สำหรับชาวราศีธนูคือเป็นคือเป็นสถานการณ์ที่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น เหมือนกับอาจจะไม่ค่อยสำเร็จผล เนื่องจาก partner เขาไม่ค่อยตอบสนองสักเท่าไหร่ด้วยพลังงานของ partner คือ The Hierophant อ่าแต่ว่ามันไม่ได้เพิกเฉย มันไม่ได้นิ่งเฉยนะ แต่มันเหมือนกับเขาพยายามที่จะพิจารณาหรือเก็บข้อมูล หรือว่าผมรู้สึกว่าเขารู้สึกวุ่นวายกับสถานการณ์ partner ของคุณเขารู้สึกว่าอยากจะแยกตัวออกไปเพื่อตั้งสมาธิตั้ง จิตอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันนิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเคลียร์มันชัดเจนสำหรับเขา ผมรู้สึกว่าเขาอาจจะอยู่ในโหมดที่เหมือนกับมีอะไรบางอย่างกดดันเขาอยู่นะฮะ The Hierophant เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับมี higher energy มีพลังงานอื่นนอกจากตัวเขาเนี่ย กดดันเขาอยู่ในสถานการณ์นี้ ในขณะที่ตัวคุณเองเหรอ <laughs> ง่ายมากๆนะฮะ Nine of Swords เป็นสถานการณ์ที่คุณเองทำแล้วทำอีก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 นะครับผม connection ของคุณ King of Wands ผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะชาวราศีธนูคุณเองคิดว่ามันส่งไปไม่ถึงไม่ใช่ครับมันส่งไปถึงแต่เขาเลือกที่จะยังไม่ action อะไรจากนั้นนะครับเออเหมือนกับ partner ของคุณเขา เขายังไม่ action ใดๆจากสถานการณ์ถามว่าเขารับรู้ไหมนะเขารับรู้ครับอืม ตัวคุณเอง Eight of Cups โอเค สิ่งที่ คุณควรจะทำในสถานการณ์นี้ Ace of Cups นะฮะคุณเองต้องรู้จักพอครับ เออ ชาวราศีธนูนะฮะ เมื่อคุณทำไปเยอะแล้ว เมื่อคุณทำไปเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีใครมาว่าคุณหรอกครับว่าไม่ทำอะไรในสถานการณ์นี้นะ เออคุณเองทำในส่วนของคุณ คุณเองรับผิดชอบในส่วนของคุณแล้ว ผมรู้สึกว่าเออมันพอเพียงนะครับ ในขณะที่ Queen of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่คุณเอง ต้องเข้าใจสถานการณ์นี้ก่อนว่า เออจุดนี้คือคำว่าพอ คือคำว่า คือคำว่าคุณเองได้ทำแล้วนะอืมคุณเองได้ทำแล้ว ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับโทษตัวเองว่า เอ้ยทำไมมันยังไม่สำเร็จหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ ในขณะที่ partner ของคุณ The Hierophant นะฮะเขารออะไรเขาอยากได้อะไร Eight of Swords โอเค ผมบอกแล้วว่าในสถานการณ์นี้นี่อันนี้ขนลุกเลยนะครับว่า Eight of Swords เป็นเป็นสถานการณ์ที่เขาติดขัดอะไรบางอย่าง ข้อจำกัดอะไรบางอย่าง สมมุติว่าถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ชาวราศีธนูมันเหมือนกับ เขาติดเงื่อนไขบางอย่าง เขารอผลลัพธ์อะไรบางอย่าง เขารอเหมือนกับ การอนุมัติ การ approve คดีความ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่พยายามที่จะรอให้มันให้มันคลี่คลายก่อนก่อนที่จะตัดสินใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกอะไรใด ๆ กับคุณเขามีนะแต่เขายังแสดงออกไม่ได้นะฮะเออผมรู้สึกว่า ถ้าถามในส่วนตัวในพลังงานในความรู้สึกของเขาเขารู้สึกอึดอัดพอสมควรเหมือนกันนะฮะในสถานการณ์นี้เออ เขารู้อยู่แล้วว่าตัวคุณเองคือคนที่ใช่เขารู้อยู่แล้วว่าพลังงานของตัวคุณเนี่ยชาวราศีธนูก็คือสิ่งที่ใช่สำหรับเขานะครับแต่ว่าเขายังตัดสินใจและเขายังแสดงออกไม่ได้นั่นเองนะฮะ โอเค clarify ตัว King of Wands นะฮะ Ten of Wands ความสัมพันธ์นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าความสำเร็จไม่ได้มีมาง่ายๆอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องเสียสละ คุณเองจะต้อง sacrifice อะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มานะครับผม Ten of Wands นะฮะ เหงื่อไม่หวานแน่นอนครับนะ connection แต่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จได้ คุณเองก็ต้องเสียเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้น ความยากลำบากเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะฮะ คุณได้ connection คุณได้ Five of Cups โอเค เออ คุณเองอาจจะรู้สึกว่า เออทำไปร้อยได้ยี่สิบ เออ เหมือนกับ <laughs> ทำไปร้อยได้ยี่สิบ เหมือนไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ เออเขาเรียกอะไร ไม่ไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณเองลงทุนไป สิ่งที่คุณทำไป แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า ลึกๆแล้วอ่ะ ตัวเขาเองไม่ได้ไม่อยากแสดงออก แต่เขายังทำไม่ได้นั่นเองนะครับ อืม ก็ถ้าคุณรักแล้วก็ต้องรอหน่อยไหมนะสำหรับชาวราศีธนูในสถานการณ์นี้ ถ้าเลือกแล้วก็ต้องรอหน่อยเช่นอะไรครับ อย่างเช่นเพื่อนผมที่เขาเป็นทันตแพทย์นะเงินเดือนเขาเยอะแยะนะครับเขาเลือกที่จะมาขายกล้วยไม้นะฮะแต่เออผมหลังๆผมคุยกับเขาแล้วผมไปเช็คเขาว่าเออตกลงแล้วไอ้รายได้กล้วยไม้มันเป็นไงเขาบอกว่ารายได้กล้วยไม้เยอะกว่า <laughs> เออเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วแต่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เขา ทำทันตแพทย์แล้วเขาก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องเงิน สถานการณ์ภาพรวมนะฮะในพลังงานจักรวาลของคุณในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับผม <laughs> เป็นช่วง Christmas Eve พอดีนะฮะ ใครมี plan จะทำอะไรก็ ขอให้ เขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จดังหวังนะฮะ มีใครหลายๆคนเดินทางนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเดินทางนะฮะ ปลอดภัยราบรื่นนะครับผม แล้วก็สมหวัง happy กันทั่วหน้านะครับ เพื่อนผมส่วนใหญ่เขาจะเดินทางไปญี่ปุ่นกันนะ ผมรู้สึกว่าช่วง เอ่อช่วงหน้าหนาวเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเทศกาลหรือสถานการณ์ของโรแมนติกเนาะ หวังว่าทุกคนจะสมหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณรวมไปถึงหมอคะโรแมนตรงโรแมนติกอะไรคะหนูยังต้องทำงานอยู่เลยค่ะ <laughs> ก็ขอให้คุณเองประสบความสำเร็จในเรื่องของงานของคุณ บางคนเดินทางไปพร้อมกันเลย จริงมันมีอยู่ปีหนึ่งที่ผมอ่ะ ฉลองคริสต์มาสที่ที่ต่างประเทศที่ฟิลิปปินส์นะครับ เดินทางมาเขาเรียกอะไรมาทำงานในช่วง ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะฮะนั่นก็คือประมาณช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด มั้งนานมาแล้วนะเเราก็เป็นวิศวกรไป เขาเรียกอะไรดี control งาน เพราะว่าโรงงานที่เมืองไทยเนี่ยน้ำท่วมผลิตไม่ได้ก็เลยจะต้องให้โรงงานที่ฟิลิปปินส์เนี่ยผลิตงานแทนนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็เลยต้องฉลองคริสต์มาสที่ต่างประเทศนะ โอเค อืม มา โอเค พลังงานในปัจจุบันคุณได้ Eight of Cups นะฮะ อู้โอเค คริสต์มาสนี้มีลุ้นนะครับผม Christmas Eve เนี่ย ใครที่เป็นคนโสดทั้งหลายนะครับผม มีลุ้นนะฮะ คุณได้ Eight of Cups เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเองได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ คุณเองได้เริ่มต้นสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณ คุณอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่นะครับ อาจจะไป ติดต่องานก็ตาม หรือว่าไปไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่งไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย จู่ๆก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าแนะนำเพื่อนใหม่ให้ให้รู้จัก หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองได้เจอ คนเพิ่มเติมมากหน้าหลายตามากขึ้นนะ ด้วยพลังงานของ Eight of Cups เนี่ยผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆ เช่นเพื่อนกัลยาณมิตร หรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็น เรื่องของ relationship romantic นะฮะ เรื่องของคู่นะครับผม Eight of Cups เป็นถือถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะฮะ ใครโสดมั่งครับผม ใครโสดมั่ง ใครโสด <laughs> ผมรู้สึกว่าเป็นพลังงานของตัวคุณเองที่ค่อนข้างดีนะฮะ ในขณะที่ โอเค <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอขยับต้นคริสต์มาสไปนิดนึงแล้ว <laughs> ชน ชนบ่อยเลยกันตรงนี้นะ um, Eight of Cups นะฮะ สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้ว Eight of Cups เนี่ยถือว่าเป็น commitment หรือว่ามีเขาเรียกอะไร มีจุดมุ่งหมายหรือจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นก้าวแรกที่สำคัญ ในเรื่องของการดำเนินความสัมพันธ์ ซึ่งผมคิดว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ดีเนี่ยในช่วงผมเรียกว่าเป็นช่วง Christmas Eve เนี่ยก็ควรที่จะหาโอกาสพูดคุย หาโอกาสที่แบบเอออาจจะทำ resolution หรืออะไรบ้างคำว่า resolution หมายถึงคำปฏิญาณว่าเออปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเรามันคืบหน้า อย่างเช่น อาจจะพูดคุยกันมากขึ้นว่าเออตัว เออ เราไปเดทกันที่ไหนดีนะฮะสำหรับใครที่สมมติว่าเหมือนกับเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะฮะ สำหรับใครที่อยู่กันมาพอสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะเออโอเค อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะตกลงปรงใจเดินหน้าความสัมพันธ์ด้วยกันนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความมั่นหมายหรืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ คราวนี้ พลังงานในอดีต The High Priestess เออโอเค ผมรู้สึกว่าสิ้นสุดการที่อ่าเขาเรียกอะไรดี สิ้นสุดการที่รีรอหรือแทงกักหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเขาเรียกอะไรกระจ่างใสกระจ่างชัดในสถานการณ์มากขึ้น คือในอดีตคุณได้ The High Priestess The High Priestess เป็นสถานการณ์ที่ตัวตัวคุณเองหรือ partner ก็ตามเนี่ยรู้สึก เเหมือนกับยังไม่มั่นใจ เขาเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ในในพลังงานในความสัมพันธ์ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเออห้าสิบ ห้าสิบ กับกับสถานการณ์นี้ รวมทั้งบุคคลรอบข้างหรือบุคคลที่ได้ผลจากการกระทำของตัวคุณเนี่ยก็เลยยังรู้สึก ห้าสิบ ห้าสิบ อาจจะเป็นในเรื่องของผมรู้สึกว่าเออ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยส่วนใหญ่ แต่ว่าสำหรับใครที่ถ้าเกิดเหมือนกับเรื่องนี้เป็นเรื่องงานของคุณเนี่ยไอ้ห้าสิบ ห้าสิบหมายความว่าอะไรในอดีตเนี่ยเหมือนกับเจ้านายเนี่ยไม่เชื่อความสามารถของตัวคุณ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะเปิดรับความสามารถของตัวคุณมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองได้โชว์ผลงาน หรือตัวคุณเองได้ทำอะไรที่ให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่ประจักษ์เออเขาสามารถที่จะเชื่อใจคุณได้ เช่นเดียวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นช่วงเวลาที่จะเริ่มต้น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะจริงจัง ตัวคุณเองจะได้คำมั่นสัญญา คุณเองจะได้ commitment ในสถานการณ์นั้นนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ Eight of Cups ดีกว่านะฮะ ไปดูซิ <laughs> ว่าพลังงานเออเขาเรียกอะไรดี คน เอาคนโสดก่อนได้ไหมเอาคนโสดก่อนนะ โสดแล้วกันนะ เอาคนโสดก่อน Eight of Cups เนี่ยตื่นเต้นทุกครั้งสำหรับคนโสดเลยนะ อ่าโอเค Eight of Cups นะฮะ clarify ด้วย Eight of Cups clarify ด้วย The Chariot เออผมรู้สึกเลยว่า uh, Ace of Cups The Chariot เป็นสถานการณ์ที่เริ่มมี commitment และเริ่มมีการกระทำหรือตัวคุณเองจะต้องเอเริ่มต้นการกระทำหรือลุยลุยได้แล้วนะ The Chariot ก็คือนักรบครับ นักรบอยู่ในสนามรบก็ไม่ได้ไปจ่ายตลาดไม่ได้ไปชิลๆใช่ไหมก็ต้องทำอย่างเต็มที่ต้องลงมืออย่างเต็มที่ในปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ถ้าเกิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญามี commitment หรือว่าเป็นช่วงทำคะแนนอย่างเช่นพาแฟนไปเที่ยวพาแฟนไปกินข้าวไปดูหนัง หรือถ้าไม่ใช่แฟนแล้วเป็นภรรยาหรือสามีก็แล้วแต่ก็รู้สึกว่าเออ เป็นเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะซีเรียสจริงจังพูดคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงสำหรับใครที่อยู่ในโหมดของการมีปัญหานิดๆนึงค่ะ หมอคะเริ่มมีปัญหารู้สึกว่าจะมีปัญหา Eight of Cups เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะต้องขยับ ยึดพื้นที่เขาเรียกอะไรนะกระชับพื้นที่ <laughs> ขยับ กระชับพื้นที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณคุณเองจะต้องดูว่าเออคนคนนี้เหมาะสมกับตัวคุณหรือเปล่าเขาเองเหมาะสมกับตัวคุณหรือเปล่าคุณเองเหมาะสมกับตัวคุณหรือเปล่าบางทีคุณรู้สึกว่าคุณชอบเขาแต่คุณเองไม่ได้เริ่มต้นทำอะไร Ace of Cups จะไม่ได้ช่วยพลังงานตรงนี้คุณเองจะต้องแบบเขาเรียกอะไรดีมันเหมือนกับมีเอ่อ มีโอกาสหรือว่ามีเป้าหมายอยู่ตรงนี้คุณเองจะต้องไปเอื้อมนะเพื่อที่จะให้มันสำเร็จไม่ใช่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองนะครับผม Clarify ด้วย The Sun โอ้โหผมรู้สึกเลยครับว่าแบบสุดยอดนะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงาน The Sun เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ต้องลงมือลงแรงนะแล้วก็จะประสบความสำเร็จคือมันเหมือนกับถ้าเกิดในอดีตเนี่ยตัวคุณเองไม่ชัดเจนตัวคุณเองรีรอหรือตัวเขาเองไม่ชัดเจนตัวเขารีรอเนี่ย ในปัจจุบันในช่วง Christmas Eve เนี่ยไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการให้ commitment การให้คำมั่นสัญญากันครับผมรู้สึกว่ามันจะประสบความสำเร็จเพราะว่า The Sun หมายถึงความสำเร็จ The Sun หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความอบอุ่นการเริ่มต้นก้าวแรกนะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ โรแมนติกนะในสำหรับในสถานการณ์ของคนที่เขาเรียกอะไรดีเอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กันด้วยคริสต์มาสเพราะว่ามันคือมันคือเย็นเย็นมันคือ snow มันคือมีหิมะตกมันคือเทศกาลที่เขาเฉลิมฉลองมันรู้สึกดีมันรู้สึกอบอุ่นมันรู้สึกมีความสุขนะครับผม เออซึ่ง The Sun เนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่เริ่มต้นแล้วดีนะฮะ โอเค โอเคคุณได้ Two of Swords นะครับผมในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าการเริ่มต้นครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรดีภาษาอังกฤษเขาเรียก Plunge take a plunge take a plunge เหมือนกับอะไรดี เหมือนกับคุณนึกถึงสถานการณ์ที่ตัวคุณแบบสูดหายใจลึกๆนะ แล้วก็ลุกขึ้นฮึบ แล้วก็ตัดสินใจทำไป ถ้ายังนึกภาพไม่ออกยกตัวอย่างลักษณะนี้ให้ละกัน คุณเคยดูหนังไททานิกไหมอ่า ถ้าใครเคยดูนะครับผม จะมีฉากหนึ่งที่โรสกับแจ็คนะไม่ใช่โรสตอนอายุ แปดสิบ กว่านะ <laughs> ที่งักงักงักไม่ใช่ไม่ใช่โรสกับแจ็คที่ไปอยู่ที่ท้ายเรือไททานิกนะครับผม ในขณะที่โรสเนี่ยพยายามที่จะกระโดดท้ายเรือลงไป แล้วแจ็คก็เข้ามานะครับผม แจ็คก็เข้ามาแล้วก็พูดประโยคว่า uh, if you are if I I been involved it นะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ I been involved it คือเออฉันเข้ามาพัวพันและแจ็คบอกนะโรสก็เลยบอกว่า it's not necessary you need to do that คือในขณะที่โรสกำลังจะจำเนี่ยแจ็คก็เอาตัวเองออกไปอยู่นอกกาบเรือเหมือนกัน ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยถ้าโรสถ้าคุณจำนะ I ก็จำเหมือนกัน เออก็ก็เห็นแล้วแล้วก็อดดูได้ไม่ได้ก็เลยเออนั่นแหละ เหมือนกับ take the plunge คราวนี้เวลา take the plunge เนี่ยเอ่อแน่นอนครับว่าแจ็คก็รู้ผลที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็พูดให้โรสฟัง แล้วก็เหมือนกับเตือนสติ เช่นเดียวกันกับพลังงานในจักรวาลนี้ก็คือเตือนสติของคุณเหมือนกันว่า เมื่อคุณตัดสินใจในสถานการณ์นี้แล้ว เมื่อคุณมี commitment ในสถานการณ์นี้แล้วเนี่ยตัวคุณเองจะต้องรับผิดชอบกับผลของการจัดตัดสินใจ เช่น สมมุติว่าตัวคุณเองเนี่ยใน Christmas Eve เนี่ยตัดสินใจเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวคุณเองก็ต้องโอเค ฉันจะต้องดูแลคนคนนี้ให้ได้เอ่อก็ต้องเดินหน้าความสัมพันธ์ให้ได้ ต้องทำตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้เขาไว้ในลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งมันหมายถึงความรับผิดชอบ มันหมายถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากให้คำมั่นสัญญานี้ไปนะฮะนั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คล้ายๆกับที่แจ็คเตือนสติโรสว่าน้ำเนี่ยมันเย็นนะ ถ้าตกลงไปเนี่ยในที่สุดประมาณ สามสิบ วินาทีขาคุณก็จะชา ขาคุณก็จะแข็ง หัวใจก็อาจจะหยุดเต้น ความรู้สึกจะเหมือนกับมันเย็น น้ำมันเย็นมาก เหมือนกับเอาเข็ม thousand needles คือ thousand needles ก็คือเข็มพันเล่มเนี่ยมาจิ้มจิ้มจิ้มอยู่ในในนั้น เพราะฉะนั้นโรสก็รู้สึก เอ๊ะ ต้องตระหนักเรื่องของผลลัพธ์ที่ตัวเองจะตัดสินใจ เช่นเดียวกับคุณเหมือนกัน ก็คือคุณเองจะต้องตัดสินตระหนักกับผลลัพธ์ที่คุณเองจะตัดสินใจตรงนั้นนะครับ โอเค คราวนี้เราโฟกัสในอนาคตคุณได้ Princess of Cups Princess of Cups เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น ความก้าวหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มที่ Ace of Cups Ace of Cups ก็คือเริ่มต้นนะฮะ แต่ Princess of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองเริ่มที่จะมีภาระผูกพัน เริ่มที่จะมี commitment เริ่มจะมีคำมั่นสัญญา ผมรู้สึกว่านี่คือ sign ที่ดีสำหรับคนโสดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คนที่หนูแต่งกับงานค่ะ หนูไม่มีแฟนค่ะ และอันเนี้ยมันหมายถึงอะไร คือถ้าคุณได้ Ace of Cups แล้ว Princess of Cups เนี่ยเหมือนลักษณะที่ในช่วง Christmas Eve เนี้ยตัวคุณเองจะหางานที่ตัวคุณเองพอใจจริงๆ ไม่ใช่งานที่ตัวคุณเองทำเพื่อประโยชน์อย่างอื่น เช่น เออฉันไม่ชอบทำงานเนี้ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาเป็นทันตแพทย์ เขาทำตั้งแต่จบใช้ทุนนะ อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ใช้ทุน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย แล้วก็ใช้ทุนจนถึงอายุประมาณเดียวกับผมประมาณ สี่สิบ เขาก็ เขาเรียกอะไรทำทำไปจนกระทั่ง เออเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขตั้งแต่ทำประมาณปีแรก เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปทำอย่างอื่น เขาไม่ชอบงานนี้ แต่เขาทำอดทนเพื่อเอ่อเก็บเงินหรือเพื่อใช้ทุนหรือเพื่อความคาดหวังของพ่อของแม่เขาที่เขาอยากให้เขาเป็นหมอ เพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยอยากให้เขาเป็นหมอ เพราะว่าญาติญาติคนอื่นก็มีลูกมีหลานหรือลูกก็แล้วแต่ที่เป็นหมอ เขาก็เลยอยากจะมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรความสำเร็จของพ่อแม่คือการเอาลูกมาแข่งกันว่าใครเรียนได้ดีอะไรอย่างนั้นเออผมผมรู้สึกตรงนั้น แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเออฉันยอมทำตามใจพ่อแม่เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มี choice ของตัวเองแต่มี choice ของความคาดหวัง มีตัวเลือกของความคาดหวังของพ่อแม่เขาถึงทำแต่จนกระทั่งเนี่ยตอนเนี้ยเมื่อสักห้าปีที่แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวละ เขาหยุดทำแล้วเขาก็ไปทำสิ่งที่เขาอยากทำปรากฏว่าสิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่เขาเป็นแบบ สมัยมัธยมปลายอะไรตรงนั้นแล้วเขาบอกว่าเขาอยากเขาชอบกล้วยไม้ แล้วตอนนี้เขาก็ปลูกกล้วยไม้ แล้วก็ตอนนี้เขาก็อยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่นครปฐมซึ่งทำฟาร์มกล้วยไม้ผมรู้สึกว่าเป็นอันดับต้นๆของนครปฐมเลยเขาส่งตลาด เขาเรียกอะไรนะอตกอะไรที่นั่นอ่ะผมก็ไม่ไม่แม่นผมก็ไม่มั่นใจในส่วนนั้นเพราะว่าผมไม่ได้สายนั้นนะนะแต่ว่าเออเป็นลักษณะนั้นซึ่ง เอ่อทันตแพทย์หมอฟันที่ผันตัวเองไปเป็นชาวสวนกล้วยไม้นะครับอืมโอเคเขารู้สึก happy เขามีความสุขดีนั่นนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอืม เวลาเราตัดสินใจครั้งนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นของคุณก็คือคุณเองต้องรับผิดชอบว่าเออในเมื่อฉันรู้สึกว่าคนนี้คือสเปค ฉันตกลงไปกับเขาแล้วฉันก็ต้องทำมันให้ดีนั่นเองในสถานการณ์นี้นะครับอืม โอเค Clarify Princess of Cups ได้ The Judgment เออเป็นสถานการณ์ว่าอันนี้คือ Final Judgment นี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญ ของตัวคุณนะ The Judgment มาแล้วนะ The Judgment คุณได้ โอเคคุณได้ The Death ด้วย <laughs> โอเคคุณได้ The Death หมายความว่าอะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณไปอย่างสิ้นเชิงเลย คือคุณเองจะไม่เคยเป็นคนในเวอร์ชั่นนี้มาก่อนเลย เออผมรู้สึกว่าถ้าใครเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผ่านจากสถานการณ์ตรงนี้คุณมี commitment แล้วตัวคุณเองจะเข้าใจว่าเออเออความสุขของคุณคืออะไร เป้าหมายของคุณคืออะไร แล้วคุณเองจะทำตรงนี้มันได้ดีนะครับ โอเค King of Wands โอเค ค่อนข้างชัดเจนว่าเออ you got to do it คุณต้องทำในสิ่งนี้ เมื่อคุณตัดสินใจลงไปแล้วทำให้มันดีที่สุดนะในสถานการณ์นี้นะครับ ว้าว ค่อนข้างเป็น reading ที่เขาเรียกอะไรดี โรแมนติกพอสมควรนะสำหรับ สำหรับ reading นี้นะ อืม โอเค อ่ะ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมอ่าเขาเรียกอะไร Merry Christmas นะอ่า Merry Christmas and Happy New Year นะครับผมใกล้ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนเองมีความสุขในเทศกาลแห่งความสุขนี้นะฮะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะฮะ สุขสันต์วันเกิด <laughs> สุขสันต์วันคริสต์มาสสุขสันต์วันเกิดสำหรับชาว Sagittarius นะครับผม หรือชาวราศีธนูเนาะโอเค อ่ะอ๋ออย่าลืมนะครับผม ถ้าใครต้องการทราบรายละเอียดเรื่องสร้อย Amethyst ก็ add ไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ ตอนนี้หมอปองอยู่ที่อเมริกานะครับผม ฟลอริดาแน่นอนครับว่าฟลอริดาไม่มีหิมะนะฮะ <laughs> จะพยายามกระเสือกกระสนไปแถวแถวเทนเนสซีนะฮะ ซึ่งจะมีภูเขาภูเขาหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คือเขาเรียก Uber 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 เป็นเป็นภาษาผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเยอรมันนะฮะ Uber Uber เป็นเป็น ski resort เป็นภูเขาที่สวยมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมหรือว่าในช่วงหน้าหนาวที่เป็น ski resort นะก็คงจะไปเที่ยวตรงนั้นแทนนะครับผมแทนที่ฟลอริดาเราไม่มีไม่มี snow นะฮะแต่ว่าเราก็ได้รู้สึกหนาวๆในช่วงหนึ่งนะมีแบบบางทีก็มีลมเย็นนะครับผม polar vortex เนี่ยลงมาจากทางเหนือบ้างก็จะทำให้อากาศมันเย็นบ้างแต่เย็นก็คือประมาณสักเอ่อหกสิบอะไรอย่างเงี้ยหกสิบ เจ็ดสิบนะซึ่งถ้าแปลงเป็นหน่วยองศาเซลเซียสก็น่าจะประมาณสักสิบห้าอุณหภูมิประมาณสิบห้าองศายี่สิบองศาซึ่งก็ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นและแน่นอนครับไม่มีหิมะตกนะฮะโอเคงั้นก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะเจอกันในคลิปหน้านะครับผมโชคดีเทวรักษ์